บ้านสวนสร้างใหม่พร้อมอยู่ สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านสวนนะครับ ตำบลวังใหม่ อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี เป็นบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับ เจ้าของบ้านท่านยังไม่ได้เข้าอยู่ เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นสูงนะครับ หนึ่งหลัง มีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำและหนึ่งห้องครัว ส่วนด้านหลังบ้านนะครับ มีระเบียง เป็นจุดพักผ่อนชมวิวไว้กินเลี้ยงสังสรรค์นะครับ น้ำประปาไฟฟ้าครบ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ มีทุเรียนอายุ สอง ปีอีก ห้าสิบ ต้นนะครับ และมีผลไม้อื่นอีก สองสาม อย่าง มีมังคุด ลองกองอย่างละ สอง ต้นนะครับ แล้วก็มีกล้วย เนื้อที่ทำเอกสาร สอง ไร่พอดีนะครับ ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดง นสสี่จ มี สอง โฉนดนะครับ ราคาขายยกแปลง สี่ ล้านบาท ส่วนราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของบ้านสวนท่านได้โดยตรงเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจบ้านสวนหลังนี้ นัดชมเข้าดูบ้านได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ ส่วนสถานที่ใกล้เคียงนะครับ ก็จะอยู่ใกล้ชุมชน หมู่บ้าน ตลาดร้านค้า แหล่งของกินของใช้อีกมากมาย อยู่ไม่ไกลจากถนนสุขุมวิทนะครับ ประมาณ หนึ่ง กิโล ส่วนเรื่องการเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ ลงจากถนนคอนกรีต ต่อด้วยถนนสาธารณะหินลูกรัง เข้ามาหาบ้านสวนของเราก็ประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินของเราติดถนนสองด้าน ด้านหน้าติดถนนสาธารณะนะครับ ความยาวขนานตามถนนประมาณ ห้าสิบ เมตร ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายนะครับ ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินฝั่งทางด้านซ้าย ก็จะติดถนนสาธารณะเช่นเดียวกันนะครับ ความยาวขนานตามถนนประมาณ แปดสิบ เมตร ส่วนด้านหน้าแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ท่านใดที่สนใจบ้านสวนหลังนี้นะครับ บ้านสวนพร้อมอยู่ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ นัดดูบ้านสวนกับเราได้ทุกวัน เข้าชมภายในบ้านได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ Instagram TikTok ทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ